น้ำปิงมาร่วมงาน CeraVe ลูกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ จริง ๆ ได้มีโอกาสไปไลฟ์กับทาง CeraVe หลายรอบ แล้วก็ร่วมงานกันมาตลอดนะครับ รู้สึกว่าเป็นอีก product หนึ่งที่ดีมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่แนะนำ แล้วก็แบบพี่ๆ beauty blogger อะไรเงี้ยแนะนำตลอดก็เลยใช้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็น real user อยู่แล้ว เพราะว่าใช้เอง
อืม
ก็เลยดีใจที่ได้มางานนี้ คือจะได้ขอกลับบ้าน
ส่วนตัวชอบใช้อะไรที่สุดแบบอะไรตัวไหน
จริงๆ ชอบใช้ moisturizer ครับ ตัว PM แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว cleanser ที่แบบดีมากๆ ตอนนี้เขาก็ออก cleanser ตัวที่แบบว่า ตัวใหม่ที่มีในงานวันนี้ด้วยก็รู้สึกว่า
อา
โอ้ เหมาะมากอยากจะได้กลับสักหนึ่งขวด
ครับ เออปกติแล้วมีวิธีการดูแลรักษาผิวหน้ายังไงบ้างครับถ้าส่วนตัวเรา
ส่วนมากก็จะ ให้ความสำคัญกับการ รักษาความสะอาด คือต้อง double cleanser เราเช็ดหน้าหนึ่งที แล้วก็ล้างหน้าหนึ่งที ซึ่งตัว CeraVe เขามีตัว moisturizer ที่ดีเป็นเสริมปราการผิวอยู่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่จะไปเสริมตัวนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบให้ชุ่มชื้นแล้วก็ให้สะอาดครับ
อืม อะฝากเชิญชวนหน่อยครับลูกใครมาลองใช้กันหน่อยเนาะ
ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของ CeraVe นะครับ ได้ที่สยามเลยนะครับ มาเป็นวัยรุ่นสยามแล้วก็แวะมาที่นี่ได้
อืม
เห็นพี่ๆเขาบอกว่ามีของแจกด้วยเยอะมาก ทั้งตัวแบบ cleanser แล้วก็ทั้งตัวของ moisturizer ด้วย ยังไงก็ฝากทุกคนมาเล่นด้วยนะครับ นี่มีให้จับอะไรด้วยใช่ไหม
เออเออ
เออมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
นี่แล้วก็มาเจอ friend ของเราด้วยนี่
อ่
เอ
นุนิ
า
อ
วเพื่อนน้ำปิงนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
อ่า โอเคน้ำปิงจ๋าขออัปเดตสถานการณ์ไฟป่าหน่อยนิดนึง
อ่า
เราเป็นคนหนึ่งที่คออพูดเรื่องนี้มาตลอดเลย
ครับ จริงๆก็ รู้สึก ดีใจแล้วก็เกินความคาดหมายไปมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราบอกเนาะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องมีคนมาได้ยินเรามากขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
มีผลงานหรือว่าทุกคนจับจ้องขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าดีใจที่สิ่งที่เราพูดไปมัน
อืม
impact
อืม
มันไปมากกว่าแค่100-200แชร์1,200คนอะไรเงี้ยมันไปไกลมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยคือเราก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะให้ทุกคนได้มาสนใจเรื่องประเด็นนี้
อืม
จวบจนถึงวันเนี้ยตั้งแต่ที่พูดไปก็รู้สึกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีขึ้น แล้วก็
อืม
ในเรื่องของแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบ ขึ้นมาแบบ ขนาดนั้นก็ยังหวังใจลึกว่ามันก็ยังจะเป็นประเด็นที่เรายังจะพูดถึงกันไปอยู่อะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่าแบบเป็นไงบ้าง ตอนนี้คือมันไม่ได้หนักแค่ในส่วนของไฟป่า แต่ว่ามันหนักในส่วนของแบบอากาศที่มันแย่มากๆอะไรเงี้ยครับคือถ้า
อืม อืม
อากาศ ที่เทียบเท่ากับแม่ฮ่องสอนตอนนี้ อยู่ที่กรุงเทพ เราคงจะได้ประกาศหยุดงานกันไปแล้วมั้งแต่ว่า
อ่า
เพราะว่ามันดันไปประมาณ200กว่าอะไรครับบางวันเกือบ300อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
แน่นอนว่าพอมันเกิดที่แม่ฮ่องสอนหรือเกิดที่จังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีความ impact มากขนาดนั้นเนาะสำหรับเราเพราะเราก็พูดตามตรงทุกคนก็ยังออกไปทำงานเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี มันไม่ได้มีภาคส่วนที่เขามีอำนาจขนาดนั้นแบบ
อืม
ลงมาแบบดูแลมากขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นภาคประชาชนภาคเอกชนอะไรเงี้ยครับก็มีภาครัฐด้วยแต่ก็คิดว่ายังอาจจะยังต้องการมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มีพี่ที่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่ารู้สึกว่าเขาเสี่ยงภัยมากๆเลยอะเพราะว่า มีเพื่อนของน้ำปิงที่พ่อแม่เขาเป็นแบบคนที่ดับไฟป่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
เขาเสี่ยงชีวิตมากเลยนะแบบมีคนได้รับบาดเจ็บมีคนได้รับ ผลกระทบบางอย่างจากการที่ต้องมีควันมีอากาศเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าคนเหล่านี้เขาได้รับ สวัสดิการที่ดีขึ้นได้รับการใส่ใจที่ดีขึ้นในเรื่องของอุปกรณ์หรือส่งเสริมเขาในจุดที่มันแบบจะทำให้เขาสามารถแบบเข้าไปเป็นหน่วยพิทักษ์ไปเป็นด่านหน้าให้เราแทนได้ก็น่าจะดีครับ
อืมตัวคุณแม่ของน้ำปิงเองได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะที่บ้าน
ได้รับครับคนที่บ้านทุกคนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ได้รับอากาศที่ค่อนข้างแย่มากแบบค่ามันไปถึงแบบ200-300กว่าในทุกวันซึ่งมันไม่ได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เดิมทีเครื่องที่มันปรับอากาศมันก็ไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทำงานแค่ในบ้านไงครับ
อืม
คนยังต้องขับรถออกไปแล้วคนภาคเหนือเขาไม่ได้ขับรถยนต์ไงครับส่วนมากก็ต้องขับรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
อืม
so มันเข้าไปอย่างเต็มที่
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็อยากให้ หันมาใส่ใจจริงๆ คือไม่ต้องรอให้ควันมันไหลมาถึงกรุงเทพหรอก มันถึงจะต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยน้ำปิงมองว่าไม่ว่ามันจะเกิดที่ไหนในประเทศไทยทุกคนก็เป็นประชาชนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
อืม
หวังใจว่านี่ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้รับรู้เนาะเพราะว่าเราเองก็คุยกับคนในพื้นที่ตลอดอะไรเงี้ยก็
อืม
น่าจะพูดได้ประมาณนี้
คืออย่างนั้นที่เราให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ก็คือก็ยังไม่ดับเหรอ
มีทุกวันครับ
จริงเหรอ
ตอนนี้ส่องแฮชแท็กก็จะเห็นว่าแบบ
ยังหนักขึ้นเรื่อยๆไหม
โอ้
ขับรถไปตามทางในป่าอะไรเงี้ยมันไฟไหม้ตลอด ซึ่ง
อ๋อ
มันก็ เขาเรียกว่ามันยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะครับแล้วก็น่าจะต้องช่วยกันในหลายๆฝ่าย
อืมซึ่งหลายคนก็บอกชื่นชมว่าน้ำปิงเองอ่ะ
ครับ
ใช้พื้นที่สื่ออะในการ call out เรื่องเนี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่แบบยังมียอด
ครับ
follow น้อยๆจนถึงตอนเนี้ย
โอ๊ยครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้ำปิงก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเออชื่นชม
ก็จริงๆเราพูดเรื่องไฟป่ามาหลายครั้งแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่า ปัญหาที่เราพูดมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้อง มันไม่ใช่การออกมาพูดให้มันเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนั้นแต่เราแค่พูดในแง่ของการที่เราเป็นคนในพื้นที่จริงๆแล้วเราก็เจอกับปัญหาจริงๆเราก็พูดออกมาแค่นั้นเราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่พูดแทนเพื่อนๆที่เขาไม่ได้มายืนตรงนี้ไงครับ คนอื่นๆเขาไม่ได้มีไมค์มาจ่อปากน้ำปิงแบบนี้แต่ว่าน้ำปิงอยากจะพูดเพราะว่ามันมีคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเสียงของทุกคนมีความหมายแหละไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่ทุกคนตอนนี้ที่ดูอยู่ที่กดรีไปกดแชร์ไปอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำให้มันกระจายออกไปเรื่อยๆซึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็น ขั้นต่ำที่เราจะช่วยได้ตอนนี้ครับ
อืมเรียกว่าสวยทั้งกายและสวยทั้งใจน้ำปิงจ๋ารับไหมประโยคนี้
รับได้ครับ
<laughs>
คือน้ำปิงก็ไม่ได้พูดเองอะนะครับก็มีพี่นักผู้สื่อข่าวพูดแต่ว่า
เออ แล้วแต่ว่า รับได้เนาะสวย
รับได้ครับ
หน้าตาดีจิตใจดี
Beauty Brain
เออ
Body
เออ
แล้วก็อีกหลาย B
เออคือครบจบที่ตัวเรา
ว่ากัน <laughs> ก็ยังไงขอบคุณพี่ๆชาวเน็ตด้วยครับที่ช่วยกระจายแชร์กันต่อไปเนาะเพราะว่า ปกติคลิปสัมภาษณ์พวกเรามันก็ไม่ควรรีไปอยู่แล้วแหละ100 200 500 600อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือมีคนเห็นไปแบบไม่แน่ใจว่าประมาณ2 ล้านกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโหดีใจมากๆที่ คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆและน้ำปิงก็คิดว่าน้ำปิงก็น่าจะไม่ทิ้งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ถ้ายังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ยังพอที่จะพูดถึงสิ่งนี้ได้แล้วมันจะทำให้ปัญหามันถูกมองเห็นมากขึ้น ก็ดีใจมากๆเลย
อ๋อน้ำปิงฝากให้กำลังใจทุกหลายหลายคนที่เจอปัญหาไฟป่าแล้วก็เผื่อใครอยากบริจาคอะไร
ครับก็จริงๆอยากให้กำลังใจพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับน้ำปิงก็รู้ว่าปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบไฟไหม้ป่าแล้วเราจะดับยังไงแต่มันเป็นปัญหาที่ลงรากลึกไปถึงแบบชาวบ้านรู้ไหมว่าถ้าเผาป่าเองแล้วมันมีปัญหาอะไรตามมาหรือมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วเราจะแก้ยังไงเรามีแนวกันป่ายังไงหรืออะไรซึ่งก็คิดว่าน่าจะต้องไปแก้ปัญหาที่จุด ข้างล่างฐานเลยเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะต้องมาพูดสิ่งนี้ทุกปีซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยครับก็หวังว่า ทุกคนจะฮึดสู้กันในช่วงนี้เนาะที่มันน่าจะหนักพอสมควร เรื่องอากาศด้วยก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีรวมถึงพี่ๆที่กู้ภัยที่เข้าไปดับไฟป่าอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ดีแล้วก็ช่วยกันสมทบไปก็ได้ครับตอนนี้ภาคประชาชนของพวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แต่ก็ หวังใจลึกๆว่าภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยเหลือมากกว่านี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับคงไม่มากเกินความสามารถแต่คิดว่าถ้าเรา priority มันขึ้นมาเป็นปัญหาที่ ใหญ่เหมือนกันไม่ต่างจากทุกพื้นที่ในประเทศไทยทุกคนก็จะอยู่กัน อย่างดีขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกคนก็จะได้เป็นคนที่ได้รับแบบการมองเห็นอย่างทุกคนน่ะไม่ควรมีใครแบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะเรื่องนี้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ